พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ก็มีนะครับเพื่อนๆจากในไลน์นะครับ ได้ไลน์มาสอบถามทางทีมพวกเรานะครับ เกี่ยวกับว่านะครับ เอ่อเรื่องมีอยู่ว่านะครับ ลุงเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับมารดานะครับ ของ เจ้ามรดกซึ่งเป็นลูกสาวนะครับ แล้วเลิกกันไปนะฮะตั้งแต่ลูกสาวเนี่ยอายุได้หนึ่งขวบนะครับ ตามกฎหมายเนี่ยลุงจึงกลายเป็นบิดาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ และไม่มีสิทธิ์รับมรดกของลูกสาวลุงได้นะครับ เคสเนี้ยน่าเห็นใจลุงนะครับ ก็คือ เรื่องนี้ก็คือลุงอ่ะเลี้ยงลูกสาวมาตั้งแต่เด็กนะฮะ โดยตั้งแต่เอ่อเลิกกับแม่เด็กนะฮะ เลี้ยงลูกสาวเนี่ยมาจนถึงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะเพียงลำพังคนเดียวนะครับอยู่มาวันหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าลูกสาวเนี่ยก็โดนรถชนตายนะครับ คู่กรณีเนี่ยขอเสนอจ่ายค่าสินไหมทดแทนนะครับให้เป็นเงินสองล้านบาทนะครับ ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยก็กลายเป็นว่าลุงเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้รับนะฮะ มารดาของผู้ตายมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับมารับเงินสองล้านบาทนะครับ พร้อมรถยนต์หนึ่งเอ่อรถเก๋งอีกหนึ่งคันนะครับ ไปเลยฟรีๆนะฮะลุงก็ได้แต่มองตาปิบๆก็ พฤติกรรมของลุงเนี่ยนะฮะเป็นเพียงแต่ การรับรองว่าผู้ตายเป็นบุตรเท่านั้นนะฮะ สิทธิ์ของบุตรคือรับมรดกของลุงได้เท่านั้นตามกฎหมายนะฮะแต่ลุงเนี่ยไม่มีสิทธิ์รับมรดกของบุตรได้นะครับ ทางแก้ง่ายนะครับท่านใดที่ไม่อยากประสบปัญหานี้นะครับ เอ่อหากไม่อยากจดทะเบียนสมรสกับแม่เด็กไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับท่านก็ควรไปจดทะเบียนรับรองบุตรให้ถูกต้องนะครับ ท่านก็จะมีสิทธิ์ตามกฎหมายต่อไปนี่ก็คือทางแก้ง่ายๆนะครับ หากท่านนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรีท่านสบายใจได้นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ